สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม RO Project Z หรือว่า Project Z นั่นเองนะครับ ตอนนี้ตัวเกมเนี่ยก็เปิดทดสอบเรียบร้อยนะครับผมในวันนี้เลยนะ ตอนช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าจะไม่มีบน store ไทย ตัวเกมจะเป็นเกมจากทางค่าย Gravity เลยด้วยนะครับ เป็นเกม Ragnarok อีกเวอร์ชันหนึ่งที่เปิดมาให้เล่นกันเนาะ ในส่วนของ Ragnarok เนี่ยก็มีหลายเวอร์ชันเหลือเกินนะครับ ขายได้ตลอดนั่นเองนะ ใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศของตัวเกมนี้กันว่ามันเป็นแบบไหนนะครับผม ในส่วนของการล็อกอินก็สามารถใช้ ไอ ดี ของ Facebook หรือว่า Google หรือว่า ไอ ดี ที่ไม่ระบุตัวตนก็ได้นะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยละกันนะครับ เดี๋ยวไปเล่นพร้อมๆกันเลย ตัวเกมก็จะเปิดทดสอบตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบ มิถุนายนนี้นั่นเองนะครับ มากดไปเลยนะครับผม ลองไปพร้อมๆกันนะครับ หน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าเลือกตัวละครนั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะทำการเลือกตัวละครเป็นชายหญิงได้นะครับ เราก็เลือกเอานะว่าจะเลือกเป็นตัวไหนยังไงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งชื่อนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็คือเป็น skill ของตัวละครเอ่อโนวิดนั่นเองนะครับ ที่มันจะมีมาให้นะครับ ผมมีอ่า first aid มาให้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอตั้งชื่อก่อนละกันนะครับ อ่าปึ๊บโอเคเรียบร้อย ตั้งชื่อเล่นเป็นตัวผู้ชายเนาะโอเคตามนี้ครับ นี่ job ในส่วนการเปลี่ยนอาชีพก็มีตามนี้ครับผม มีคลาสหนึ่งแล้วก็คลาสสองนะครับ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีให้เราเปลี่ยนเองนะครับ ตามนี้อ่ะจัดไป เอาตั้งชื่อเมื่อกี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวตั้งใหม่ก่อน อ่าโอเค แล้วก็กดไปเลยครับผม นี่ มาไปดูบรรยากาศกันเลย ภาพเกมก็ถือว่าน่าเล่นน่ารักดีนะครับ ตัวเกมจะเป็นแบบแนวตั้งเนาะตามนี้เลยนะครับเรียบร้อยครับ เข้ามาก็มีของแจกให้เราเลยทันทีนะครับ เงินอีก ห้าพัน เซนีนั่นเอง โอเค welcome เข้ามาครับ ในส่วนของการเล่นตัวเกมนี้เนี่ยอ่ามันจะเป็นแบบการโจมตี auto นะครับ ใช้อะไรต่างๆ auto หมดเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน กดเข้ามาครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการให้เราทำการแบบว่าแชร์ปาร์ตี้อะไรเงี้ยนะครับเออชวนคนเข้ามาปาร์ตี้นะครับเนี่ยเลือกแชร์การ auto มง auto mouse อะไรประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นการเออเนี่ย auto แบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมฮะแน่แล้วก็ตัวเกมเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมี quest ให้เราทำนะครับเนี่ย quest จะอยู่ตรงนี้ครับผม เมื่อ quest อันนี้เสร็จสิ้นก็กดมาครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะรับของรางวัลไปนะครับ เป็น job อี เอ็กซ์ พี อะไรอย่างนี้นะครับผมประมาณนั้นเนาะเนี่ยเห็นไหมกดรับได้เลยนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับผมตามนี้เห็นไหมแล้วพอ level up หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีในส่วนของเมนูต่างๆนะครับ เพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆนะครับอ่ะต่อมาก็จะเป็นการแบบว่า up skill นี่เข้ามาเลยอ่ากด up skill ครับ อันนี้ก็เป็น skill พื้นฐานของตัวละครเนาะที่มันมีมาให้นะครับอ่า skill นี้ใช้ได้ครับ เอามาใส่ตรงช่องทางลัดตรงนี้ได้เลยนะครับ เรียบร้อย อันนี้เป็น first aid นั่นเองนะครับผมอ่าโอเค ตามนี้ครับ ต่อไปก็จัดการโปลิงครับผมอ่าหาเจโลปี้มาให้ได้เออนี่เห็นไหมได้เจโลปี้แล้วเรียบร้อยก็กด confirm นะครับผมแล้วก็มีของมาให้เราด้วยนี่กดใส่เข้าไปเรียบร้อยครับแค่นี้เองเนี่ยตัวเกมมาเล่นค่อนข้างง่ายนะครับไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนแต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยระบบอะไรต่างๆมันก็จะมีเพิ่มเข้ามาอีกนะครับผมอ่ะทีนี้มาดูกระเป๋าหน่อยในกระเป๋าของเรานะครับนี่อันนี้คือของที่เราได้มานะครับเป็นของสวมใส่สามารถที่จะกดตีบวกได้นะครับโดยการใช้เงินเซนีตรงนี้นะครับเงินเซนีเราเห็นไหมอยู่ด้านบนนะครับมันก็จะแบบว่าขึ้นเรื่อยๆนะครับผมกด up ไป up ไม่ถึงบวกเก้าเลยแล้วกันนะครับผม นี่เวลาที่เราจะบวกต่อไปนะครับเราต้องใช้ของพวกนี้ครับใช้หินเนาะเออใช้เป็นโอลิใช้เป็นอีลูอะไรอย่างนี้นะครับผมตามนั้น เอออ่ะโอเคต่อไปครับอันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยอัปเกรดเรียบร้อยครับผมนี่เห็นไหมเลเวลก็จะอัพเรื่อยๆนะครับ ต่อไปให้เราทำการ จัดการบอสครับซึ่งในส่วนของการผ่านด่านแต่ละด่านเนี่ยนะครับก็คือเราจะต้องทำการจัดการบอสในด่านนั้นๆให้เสร็จก่อนเราถึงจะสามารถผ่านไปด่านต่อไปได้นะครับผมมาจัดการบอสเลยครับผม โอเคกดตรงนี้ปึ๊บบอสเกิดแล้ววิ่งไปหาบอสเลยครับบอสโปลิงครับผม อ่า เราก็จะมีเพื่อนๆในปาร์ตี้เรานี่นะครับนี่ที่คอยแบบอ่ามาช่วยเหลือเรานั่นเองนะครับผม เราสามารถที่จะกดออกปาร์ตี้แล้วก็กดชวนเพื่อนๆเอ่อเลเวลอื่นๆได้ได้ใหม่เลยนะครับเออ อ่าโอเคได้ของมาด้วยมีได้ธนูมาด้วยนะเมื่อกี้นี้ อ่าเรียบร้อยครับอันนี้คือผ่านแล้วเคลียร์แล้วนะครับพอหลังจากเคลียร์เสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะพาเรามาอีก map หนึ่งอ่าเมื่อกี้เป็น map โบลิ่งใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็น map กระต่ายแล้วนะฮะเออเนี่ยกดเข้ามาดูตรง map ตรงนี้ได้นะครับนี่มันก็จะผ่านไปแบบนี้เรื่อยๆครับต่อไปก็จะเป็น map หนอน map กบอะไรเงี้ย map ตั๊กแตนประมาณนั้นนะครับผมผ่านไปเรื่อยๆในด้านบนนะครับมันก็จะมีด่านให้เราผ่านอยู่นะครับค่อนข้างที่จะแบบเยอะพอสมควรเลยนะครับผมค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับตัวเกมก็เลเวลไม่ได้ขึ้นแบบรวดเร็วนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับในส่วนของเอ่อเลเวลอะนะฮะอ่ะมาดูตรงอีเวนต์หน่อยนะครับมีของมาแจกก็กดรับไปนะครับนี่เหรียญแมว โอเคเอาไว้ไปแลกของอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเอ่อของที่ตัวเกมมันแจกมานะครับอ่ะ ห้าพันเซนีโอเค เรียบร้อยแล้วก็นี่มีให้เราหมุนตรงนี้ด้วยนะครับช่วง closed beta เนาะตอนนี้มันยังอยู่ในช่วงทดสอบอยู่นะครับสำหรับตัวเกมอ่ะเดี๋ยวลองลองหมุนดูแล้วกันปึ๊บจะได้อะไร โอ้โหเป็นแบบว่าอ่าเป็นการ์ด เอ็ม วี พี นะครับเอาไว้สามารถที่จะแบบทำการเรียกบอสได้นะครับอืมตอนนี้หมุนไม่ได้ละต้องเก็บสะสมไปเรื่อยๆเฮ้ยใครเรียกมาวะ เดี๋ยวเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เออผมสู้คนเดียวไม่ได้นะผมตายอย่างเดียวเนี่ยแต่ว่าคือถ้าเกิดเราตายใช่ไหมเราก็ฟื้นคืนชีพมาได้นะครับอ่ะทีนี้อ่า job level ห้าแล้วนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนอาชีพได้แล้วคลาสหนึ่งนะครับนี่มาตรงนี้ครับผมเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับผม swordsman เนาะเออนักเวทอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเอ่อโจรนะครับผมแล้วก็เป็นนักธนูนั่นเองนะครับตอนนี้ตัวละครผมตายเว้ย <laughs> ผมจะเลือกเป็นตัวอะไรเดี๋ยววะเนี่ยเอ่อ เป็น เอาเป็นโจรแล้วกันนะ เลือกเป็นโจรนะครับ ก็เลือกเปลี่ยนได้เลยนะครับผมเนี่ย กด confirm แค่นั้นเองนะครับ ก็จะกลายเป็นโจรแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่เห็นไหม กลายเป็นโจรแล้วนะครับ โอเค นี่ อ่า เกมนี้ค่อนข้างเล่นง่ายครับ ไม่ได้แบบสลับซับซ้อนอะไรนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีการอัปเดตต่อๆไปนะครับ ซึ่งจากที่ผมลองเข้าไปดูในส่วนของทาง setting เนี่ย มันจะมีภาษาไทยด้วยนะครับ เนี่ย กดเข้ามาดูตรงไหนวะ เดี๋ยวก่อนนะ ภาษา นี่ นี่เห็นไหมฮะ มีภาษาไทยด้วยนะครับ แล้วก็ภาษาอื่นอีกเพียบเลยนะครับ แต่ว่าณตอนนี้มันยังไม่เปิด มันเปิดเฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ผมก็อนาคตเนี่ยมีภาษาไทยแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ว่าจะไม่มีเนาะ เออ แล้วก็ในส่วนของการอัพสกง skill นะครับ กดเข้ามาตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เข้ามาตรงนี้ อ่า แล้วก็อัพ skill ได้นะครับ อ่า first aid แล้วเมื่อกี้ใช่ไหม แล้วก็อัพไปอีก อ่า สาม สี่ ห้า อัพไปเลย แล้วก็อัพอันนี้ด้วยเป็น skill ติดตัว นี่ โอเค เฮ้ย แต่ว่าผมยังไม่ได้อัพ skill โอ้โห ลืมอัพ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันต้องมี skill ของไอ้นี่ด้วยเนี่ย เออ ต้องอัพก่อน แต่ว่าผมแบบ ไอ้นี่ไปแล้วอัพหมดไปแล้ว ลืม ลืมว่าเปลี่ยนอาชีพแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ก็ทำการจัดการกับบอสกระต่ายครับผม เราถึงจะสามารถผ่านเอ่อตัว quest ตรงนี้ได้นะครับ มาจัดการเลยครับ เอ่อ กดเลย ฟึบ ไปครับ จัดการกับบอส อืม วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว โจรของเรา นี่ เพื่อนๆเราก็จะมารุมครับผม อ่า ช่วยกันตีนิดนึง อืม น่าจะไหวอยู่นะ มันจะมีระยะเวลาบอกด้วยนะครับ ว่าเราจะต้องโจมตีมันเนี่ย ตรงนี้ครับผม ถ้าเกิดหมดเวลาก็คือต้อง ต้องทำ ทำการแบบว่ารอบอสเกิดใหม่นะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีประมาณเนี้ย อืม จะฆ่ามันได้ปะเนี่ย ดูเหมือนจะฆ่าไม่ได้เลยฮะ อีกแค่ เอ่อ ยี่สิบ กว่าวิเอง อ่า ลองดู ลองดู น่าจะได้ ตัวเกมจะเป็นแนวตั้งเล่นง่ายๆนะครับผม อืม เอา อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เฮ้ย สิบวิ ผมว่าไม่ผ่านว่ะ เออ เราสามารถที่จะตั้งตี้ใหม่ได้นะครับ เพื่อที่จะชวนเพื่อนๆที่แบบเลเวลเยอะๆกว่านี้อะไรเงี้ย มาช่วยเราตีได้นะครับ อืม อีกนิดเดียวเองอะ โอ้โห จบเลย เออ เนี่ยเห็นไหม ต้องรออีกสองนาทีนะครับ เออ เนี่ย แล้วก็กดตรงนี้ครับ ถ้าเกิดจะชวนปาร์ตี้ใหม่นะ อุ้ย ใครเรียกมาเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวก่อน อ่ะ กดมาตรงนี้ครับ แล้วก็ทำการแบบว่ากดมาตรงนี้ครับ register share อ่ะ กดออกไป อ่ะ ออกแล้ว ออกตี้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ต่อไปก็เราเข้ามา แล้วก็ชวนตี้ใหม่ นี่ อ่า เอาเลเวล เอาตรงนี้แล้วกัน โอเค หนึ่งคน แล้วก็ต่อไปเอาเลเวลเจ็ดแล้วกันนะ สองคน มันจะมีสายอาชีพบอกอยู่นะครับ อ่ เลเวลห้า อ่ะนักเวทมั่งแล้วก็อีกหนึ่ง นักธนูมีไหมอ่านี่ไงนักธนูโอเค จัดไปเรียบร้อยนะครับแค่นี้เราก็ได้ตี้ใหม่มาแล้วนะครับทีนี้ก็รอเวลาเหมือนเดิมนะครับผมอืมดูคงดู quest ดูอีวงอีเวนต์ดูอะไรพวกนี้ได้นะครับมันก็จะมีของมาแจกอยู่นะครับเนี่ย quest ที่จะให้เราทำนะตอนนี้นะครับแล้วก็อันนี้อันนี้เป็น map นะครับเนี่ยตอนนี้เราผ่านมาที่ map นี้นะครับจะต้องผ่านให้ได้ก่อนเนาะประมาณนั้นนะครับเมนูด้านล่างก็เนี่ยอะไรพวกนี้นะครับลองเข้ามาดูนะค่อยๆปลดล็อกไปเรื่อยนะครับเนี่ยมันจะปลดล็อกตามระดับเลเวลครับผมมันจะมีเป็น quest quest บอกอยู่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อหน้าตัวละครของเรานะครับอ่ามีบอกไว้อยู่เลยนะครับผมเลเวลเท่าไหร่ job เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเราอ่าเฮ้ยได้ของใหม่มายังไม่ได้ใส่โอเคเดี๋ยวกดใส่ก่อนนะครับอ่าอัปเกรดก่อนก็ได้นะครับอัปเกรดไปเลยอุ้ยอันนี้ ผมไม่ใช่นักธนูนี่ผมจะใส่ทำไมอ่ะ เออถูกป่ะและอัปเกรดไปแล้วด้วยอ่าเราต้องเอาอันนี้สิเออใส่ไปนี่แล้วก็อันนี้ใส่ไป นี่ครับผมโอเคแล้วก็กดอัพ นี่เอาให้มันแบบบวกเก้า อ่าถ้าเกิดจะบวกต่อไปก็ต้องใช้โพลินะครับผมอืมอันนี้บวกด้วย เนี่ยบวกถึงบวกเก้านี่ใช้เงินนะครับในการบวกได้ อ่าเรามีอีลูด้วยนะเนี่ย เนี่ย ใช้อีลูอัปเกรดปุ๊บ นี่เห็นไหมฮะ บวกแล้วเรียบร้อยนะครับผมอ่าเฮ้ยเหมือนจะมีอะไรปลดล็อกมาด้วยแฮะ อ๋อ auto auto อะไรไม่รู้อ่ะตรงเนี้ยอืม บวกสิบเอ็ดได้ได้ต่อ อ่าลองบวกไปดิถึงไหนเนี่ย โอ้บวกได้เยอะมากเลยแฮะ เข้าท่าเข้าท่านะครับเรียบร้อยทีนี้ก็เอามา บอสใหม่ จัดการบอสใหม่อีกรอบหนึ่ง น่าจะได้นะรอบนี้นะครับคิดว่าไม่น่าจะพลาด น่าเห็นไหมฮะเพื่อนเราเลเวลสูงขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะสู้ได้ง่ายขึ้นนะครับผม อ่ะกดเข้ามาดูตรงนี้หน่อย เหมือนมีอะไรมาแจกเราเปล่านี่โอเค รับไปครับเหรียญแมว อ่าโอเคเงินนะผมแล้วก็ของอื่นๆอะไรพวกนี้โอเคจัดไปเอ้าตัวละครผมตายเหรอ เอ้าไม่ผ่านอีกแล้ว <laughs> โอ้โหอะไรวะเนี่ยตัวละครตาย เดี๋ยวก่อนกดเข้ามาดูตรงนี้ อ่า อัพครับผม skill เอามาใส่ โอ้โหพลาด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  พลาดอย่างรุนแรงเลย นี่มีของใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยก็รูปแบบการเล่นตัวเกมมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับเล่นไปเรื่อยครับผ่านด่านไปนะครับมุมกล้องก็เปลี่ยนได้นะเนี่ยกดเข้ามาตรงนี้ครับผม cam หนึ่ง cam สองอะไรเงี้ยเห็นไหมฮะมันเปลี่ยนได้แบบสองแบบแบบนี้ครับผมอืม ประมาณนั้นประมาณนั้นนะ auto ก็กดตรงนี้นะครับจริงๆมันจะกด auto ให้อยู่แล้วแหละเออ อ่า map เอ็ม วี พี ครับมา เราต้องจัดการช่วยเพื่อนหน่อย อืมมันจะมีเกิดอยู่เรื่อยๆนะครับพวกนี้นะเพราะว่าบางคนเขาก็เอ่อจะมีการ์ดเป็นแบบการ์ดที่เอามาเรียกพวกเนี่ยบอส เอ็ม วี พี อะไรอย่างนี้มานะครับอืมอ่าเราชวนเพื่อนมาด้วย อ่าชวนเพื่อนเข้ามาลุมครับผมแบบนี้ครับ เมื่อกี้มันมีให้กดเข้ามาชวนชวนอยู่นะฮะ เนี่ยจัดการไปเรื่อยๆนะครับ รอเวลารอเวลา เดี๋ยวมันก็ตาย รอบนี้ผมไม่น่าจะตายนะคิดว่า มาใครจะได้ เอ็ม วี พี ซื้อ แต่ไม่รู้มันกดดูยังไงนะอ้าวเรียบร้อยโอเคแจมครับ เอ็ม วี พี ว่ะเออแล้วก็ได้อะไรอีกไม่รู้เนี่ย นะ ประมาณนี้ครับเห็นไหมเสร็จแล้วอ่าโอ้ โอเคได้ของมาด้วยครับผม อ่าแล้วก็มีเมนูใหม่เข้ามาครับจะเป็นเมนู buff ครับผมทีนี้ก็อ่ะ ลองทำตามครับตัวเกมมันให้เราทำเนาะเนี่ยทำการแบบว่าเอ่อกินยา buff อะไรเงี้ยนะครับก็จะผ่าน quest นั้นไปเรียบร้อยเห็นไหมฮะ อืมต่อไปก็จัดการบอสให้ได้ครับบอสกระต่ายอ่ะนะฮะที่เราจะจัดการเมื่อกี้อ่ะนะครับผมอ่ะเอาใหม่รอบนี้ <laughs> รอบเมื่อกี้ไม่ได้นะครับรอบนี้จะได้อีกหรือเปล่าต้องมารอดูนะฮะ ตัวละครตายเฉยตอนกดเข้าไปดู อืมรอบนี้ไม่น่าตายนะดูดิดูเลือดดูเลือดเรานะครับไม่น่าจะตายละ อ่ารอบนี้ผ่านชัวร์ เฮ้ยเดี๋ยวหมุนเหรียญได้แล้ว เอ้ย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 เลือดเริ่มลดแล้วเลือดเริ่มลด โอเคเรียบร้อยครับผมผ่านฮะได้โอลิมาด้วย นี่เดี๋ยวเราเอาโอลิไปเอ่อไอ้นี่ดีกว่าโอเคเห็นไหมฮะผ่านเสร็จแล้วเมื่อกี้ด่านกระต่ายนะครับต่อมาก็จะเป็นด่านเอ่อหนอนเขียวแล้วนะฮะแค่นั้นเองนะ อืม skill โอเคมี skill ใหม่มานะครับเราสามารถที่จะปลดล็อกช่องว่างตรงนี้ได้นะครับโดยการใช้เหรียญแมวตรงนี้เนี่ยปลดล็อกได้เลยเห็นไหมฮะปลดล็อกแล้วนะครับแล้วก็อัพ skill นี้เอามาใส่ตรงนี้ได้เห็นไหมประมาณนี้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมอัพอันนี้ก่อนโอเคตามนั้น นี่รูปแบบการเล่นเกมคือเล่นไปเล่นมันก็รู้สึกสนุกดีมันมันดีนะครับเออ ค่อยๆเล่นไปนะครับแล้วมันจะมีอะไรแบบเยอะแยะมาให้เราดูให้เราทำอะไร อ่ะหมุนเหรียญหน่อย ปึ๊บโอ้โหได้สามหมื่น ขอเป็นอย่างอื่นได้ไหม ปึ๊บ มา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 โอ้โหอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรเนี่ยอยากได้อันเนี้ย Bowling Hat เออหรือว่าอะไรก็ได้ <laughs> ที่มันเจ๋งๆกว่าเงินน่ะอ่ะบอส เอ็ม วี พี เกิดมาอีกแล้ว รอบนี้ไม่น่าจะสู้ไหวนะต้องชวนเพื่อนมาสู้นะเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมกดชวนเพื่อนเข้ามาสู้เนี่ยมันจะดีกว่านะครับ มันจะเป็นการลุมๆไปเลยอะไรเงี้ย โอเคโอ้ยได้ชุดมาใหม่ด้วย โอเคมีคอนเทนต์อันใหม่เปิดมานะครับ อืมนี่เห็นไหมตรงนี้ อ่ะกดเปิดนะครับเป็นแบบ เหมือนแบบเราจะเอาไอ้คนพวกนี้เนี่ยไปไปหาของได้นะครับผมเนี่ยกดส่งไปแบบว่าทำงานอะไรเงี้ยนะฮะ ก็พาไปทำงานแล้วนะครับอืมมันก็จะมีระยะเวลาบอกแค่นั้นเองนะครับเหมือนผมจะได้ชุดใหม่มาเนาะ อ่านี่อันนี้กดใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วก็กดบวกด้วย ปึ๊บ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 เงินเยอะเงินเยอะ แล้วก็อาวุธของเราเมื่อกี้นี้มีโอลิแล้วจัดไปครับผมนี่ นี่เอาแบบสักบวกยี่สิบเลยไหมโอ้โหไม่ถึงว่ะ อ่าถ้าจะบวกยี่สิบต้องใช้โอลิอีกสามสิบก้อน โอโนด อ่าเคลียร์เคลียร์ด่านนี้เคลียร์โอเคแจม ค่อยๆสะสมไปนะเราได้เหรียญมาใหม่แล้วนะครับพวกเหรียญอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็จะค่อยๆได้มานะทีนี้มีด่าน พี วี พี เปิดแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าเนาะกดตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวก่อน อ่า พี วี พี นี่ตรงนี้เลยครับผม พี วี พี Friend นะครับกดเข้ามาดูฮะเราก็สามารถที่จะทำการแบบไป พี วี พี กับอ่าคนอื่นๆก็ได้นะครับชาวบ้านชาวช่องก็ได้นะครับผม โอเค ปึ๊บ เดี๋ยวก่อนยังกดเข้าไปไม่ได้แฮะ ต้องรอให้ครบสองตัวก่อนหรือเปล่านะอืมอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมอัพอันนี้ก่อน ปึ๊บโอเค จัดไปนะฮะ อ่ะเดี๋ยวขอเอ่อ เอ็ม วี พี อีกหนึ่งรอบนะครับ มา จัดการบอสครับผม เนี่ยมันจะมี quest อยู่เห็นไหมด้านล่าง จัดการมันจัดการมัน ผมขอ เอ็ม วี พี แล้วกัน หมุนหมุนเหรียญด้วย ปึ๊บ ขอหมวกขอหมวกโอ้โหได้อีกแล้วหนึ่งพันอีกแล้ว โอ้โหอะไรวะเนี่ยเอามา ไม่แน่ใจว่าหลังจากที่เอ่อ Open Beta ไปแล้วเนี่ยมันจะแบบ อ่าให้หมุนแบบง่ายๆอย่างนี้อีกหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะ เฮ้ยอีกยี่สิบวิได้หรือเปล่า เพื่อนเราตายไปหลายคนเลย มาได้อยู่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  อีกนิดเดียวนิดเดียว อีกนิดเดียวครับอีกนิดแล้วก็เรียบร้อย เอ็ม วี พี ไป โอ้แต่ว่าไม่ค่อยได้ของอะไรดีๆเลย อ่ะแล้วก็ผ่านมาด่านกบนะครับเรียบร้อยเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดเราจะผ่านในตรง quest เนี้ยตรง เอ็ม วี พี ตรงนี้เนี่ยนะครับเราต้องไป อ่าเอาไอ้เจ้าตัวตัวเนี้ยเดี๋ยวก่อนนะเราต้องมาซื้อตรงนี้ครับร้านค้าครับร้าน cash แบบนี้ครับเนี่ยซื้อเจ้าตัวนี้ครับการ์ด เอ็ม วี พี ตัวนี้เนี่ยอ่ะใช้เหรียญแมวซื้อเนาะ เนี่ยกดซื้อไปนะครับผมแล้วก็อ่าแล้วก็เอามาเรียกบอส เอ็ม วี พี ออกมาอะไรประมาณเนี้ยนะครับอืมหรือไม่ก็ให้คนอื่นๆเขาเรียกมาอะไรเงี้ยเออแล้วก็จะแบบผ่าน quest นี้ไปประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมอ่ะอีเวนต์ โอเค นี่ครับครับเอ้า ไม่หมดหรอนี่อันนี้ด้วยได้เหรียญมาใหม่โอเคแถม สะสมไปเรื่อยๆครับ ตัวเกมก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมก็เอามาให้ดูแบบเป็นตัวอย่างเกมคร่าวๆนะครับผมใครที่สนใจนะครับอยากจะลองเล่นเกมนี้ก็ลิงก์โหลดเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับสามารถติดตั้ง เอ พี เค แล้วก็ไปเล่นได้นะครับย้ำอีกรอบหนึ่งว่าณตอนนี้ตัวเกมยังเป็นเพียงแค่เวอร์ชันทดสอบเท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่มีบน store ไทยนะครับแต่ว่าอนาคตเนี่ยมีแน่ๆเพราะว่าภาษาไทยมันขึ้นมาแล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบให้เราพิมพ์ได้นะเนี่ย มันจะมีแบบพิมพ์ตรงนี้ได้ด้วยนะครับเนี่ยกดแชทกดอะไรพวกนี้นะครับเห็นไหม อ่าตามนี้เลยนะครับผม ก็ลองดูแล้วกันเนาะ โอเคเอ้ยหมุนได้ขอหมุนสักรอบแล้วกัน ปึ๊บ โอ้โห เมื่อกี้เพิ่งใช้เหรียญไปซื้อไปโอ้โหได้มาซะงั้น เอาบอสมาแล้วบอสมาแล้ว บอสมาบอสมาเราต้องวิ่งไปหาบอสครับผม นี่ตัวนี้แล้วก็ค่อยเรียกเพื่อนมาครับ เรียกเพื่อนมาลุมนี่ประมาณนี้ อ่าแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ธรรมดานะไอ้ตัวเนี้ย โอ้โหหมูป่า ผมว่าสู้ไม่ได้ผมว่าไม่น่าจะชนะมันอ่ะ ไม่น่ารอดไม่น่ารอด เนี่ยเวลาน่าจะไม่พอนะครับ อืม คือเอาจริงๆเราต้องแบบว่าเออไปสร้างตี้ใหม่อะไรเงี้ยเออแล้วก็ไปชวนเพื่อนๆเลเวลสูงๆมาใหม่ จะ work กว่านั่นเองนะครับผมประมาณนั้น เอาล่ะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปหรือว่าใครมีอะไรอยากสอบถามอยากจะพูดคุยอะไรกันก็เม้นมาได้เลยนะครับใต้คลิปด้านล่างเนาะเออสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้คร่าวๆประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับเอาล่ะไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้สวัสดีทุกคนครับผม